เมนูอร่อยๆที่ทำให้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วนะครับ เมนูนี้กับเมนูผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบนะครับ รสชาติเข้มข้นเข้มข้นอร่อยสุดๆนะครับ เริ่มตั้งกระทะเลยครับ เทน้ำมันลงไปท่วมๆแล้วก็โรยแป้งทอดกรอบลงไปครับ ใช่ครับโรยแป้งทอดกรอบลงไปเลยนะครับ ตอนที่น้ำมันยังเย็นอยู่นะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็เริ่มคนแล้วครับ ให้แป้งทอดกรอบของเรา ละลายเข้าไปกับน้ำมันให้หมด แล้วก็ใส่ปลาดุกลงไปเลยครับ แป้งทั้งหมดเขาก็จะมาเคลือบอยู่ที่ตัวปลาดุกทั้งหมดเลยครับ ง่ายไหมล่ะครับ เทคนิคนี้ แล้วเราก็ทอดจนกว่าปลาดุกเนื้อปลาดุกของเราเนี่ยจะกรอบตามที่ต้องการได้เลยครับ ในส่วนของการล้างเนื้อปลาดุกนั้นนะครับ ก็นำไปล้างน้ำส้มสายชูนะครับ จะได้หมดคาว หรือไม่ก็ล้างน้ำเกลือก็ได้นะครับ ปลาดุกของเรากรอบเกรียมตามที่ต้องการแล้วเนี่ย ก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนเลยนะครับ สะเด็ดน้ำมันไว้เลยครับ เหลืองกรอบน่ากินดีใช่ไหมครับ แล้วก็ไม่กระเด็นด้วยนะครับแล้วก็ตั้งกระทะใหม่อีกทีหนึ่งใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับ ในส่วนของส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ ตีตีตีให้พริกแกงเผ็ดเนี่ยแตกตัวออกมาให้หมดเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทิลงไปเลยครับ น้ำกะทิเนี่ยเขาจะลดความเผ็ดเข้มข้นของเขาลง แล้วก็สีก็จะนวลๆน่ากินขึ้นนะครับ ดูสิครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปอีกเล็กน้อยครับ ให้มีความคลุกคลิกคลุกคลิกครับ
ข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน ไม่ว่าจะแกงเขียวหวาน
คนๆครับ ให้พริกแกงแตกตัวให้ดี แล้วก็รอจนกว่าน้ำแกงของเราจะร้อนขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็ใส่กระชายซอยลงไปเลยครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าวเล็กน้อยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาอีกนิดหน่อยครับ รสชาติของพริกแกงก็ลองชิมดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใส่น้ำปลาไปเยอะนะ เดี๋ยวเค็ม แล้วก็ตามด้วยปลาทอดกรอบของเราเลยครับ ลงไปผัดให้ปลาดุกทอดกรอบของเราคลุกเคล้ากับ น้ำพริกแกงให้หมดเลยครับ ตามด้วยพริกไทยอ่อนครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงหั่นใบมะกรูดฉีกลงไปด้วยเลยครับ เพิ่มกลิ่นแล้วก็เพิ่มสีสัน โอ้โห น่ากินมากๆ เห็นไหมล่ะครับ สังเกตดูนะครับ น้ำที่ชุ่มๆอยู่เมื่อกี้เนี่ย เนื้อปลาดุกเขาดูดเข้าไปหมดเลยนะครับ รสชาติทั้งหมดก็เข้าไปอยู่ในเนื้อปลาดุกหมดเลยครับ แล้วปลาดุกของเราก็มีความกรอบอีกต่างหากนะครับ โอ้โห ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ เมนูนี้